เอาละครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ วันนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับสำหรับซีรีส์ The Last of Us นะครับ ทาง TV Series จากช่อง เอช บี โอ นะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะออกมาได้ สอง ตอนนะครับ ซึ่งเราจะรีวิวแค่ สอง ตอน แล้วก็คลิปนี้จะมีเนื้อหา spoil ที่เนื้อเรื่องค่อนข้างที่จะสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ปิดไปก่อนได้นะครับ แล้วค่อยแบบมาดูย้อนหลังได้นะครับ หรือว่าไปดูก่อนก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งเอ่อต้องเกริ่นให้ทุกคนรู้จักตัวผมนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่นะครับ ในการที่จะพูดออกมาแต่ละเรื่องหลังจากที่จะได้รับฟังหลังจากนี้นะครับ ผมเป็นคนที่เสพเรื่อง The Last of Us เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ตั้งแต่มันออกเครื่อง พี สาม เลยนะครับ ก็เล่นมาตลอดแล้วก็ชอบมากๆ แล้วก็เป็นคนที่เล่นซ้ำๆ รวมไปถึงการที่พยายามจะให้อ่านและเข้าใจบริบทของตัวละคร แล้วรวมไปถึงแบบหลายๆเหตุการณ์นะครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ประทับใจสำหรับผม ในเวอร์ชันของเกมนั้นผมเคยให้คะแนนไว้นะครับ ใน part สองเนี่ยคะแนนเต็ม สิบ คะแนนเลยนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่กับซีรีส์เนี่ยมารอดูกันดีกว่าว่าผมจะชอบตัวซีรีส์มากพอเท่ากับตัวเกมหรือเปล่านะครับ เอาล่ะฮะเปิดเรื่องมาตอนแรกเนี่ยเนื้อเรื่องมันจะเล่าถึงพ่อลูกคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็เหมือนจะดำเนินไปตามต้นฉบับเหมือนในเกมหมดเลยนะครับ เอ่อผมขอพูดถึงตัวละครก่อน ตัวละครซาร่าที่เป็นลูกของโจมิลเลอร์นะครับ หรือว่าตัวเอกนะครับ ผมกลับรู้สึกว่าคือบางคนค่อนข้างอาจจะมีปัญหาเรื่องของนักแสดงหน้าตาอะไรเงี้ย แต่ว่าผมสนใจอย่างเดียวคือเรื่องของบทบาทนะครับ ผมสนใจว่านักแสดงคนนั้นแสดงบทบาทได้ดีมากน้อยแค่ไหน นี่คือสิ่งที่ผมสนใจ ผมไม่ผมไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยครับ ซึ่งนักแสดงคนนี้ก็สามารถทำหน้าที่ของเขาได้เป็นอย่างดี ซึ่งผมรู้สึกว่า เออ คือจริงๆมันมันมันไม่ต้องหน้าตาคล้ายกันหมดก็ได้อะมันรู้สึกแบบ แค่แค่แบบมึงมึงแสดงได้สมบทบาท แสดงให้ดีก็พอ นั่นนะคือสิ่งที่สำคัญนะครับ บทช่วงแรกนะครับ มีการเล่าเรื่องที่ตัวเกมหลักไม่ได้เล่าออกมานะครับ อย่างเรื่องคุณย่าข้างบ้านอะไรเงี้ย แล้วฉากที่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นฉากที่คุณย่าติดเชื้อ ผมชอบการนำเสนอการเล่าเรื่องแบบ improvise หรือการแบบค่อยๆบิวอารมณ์ของคนดูครับ เขาไม่ได้ใส่ jump scare แบบแบบเข้ามาตกใจอะไรเงี้ย แต่มันจะเป็นลักษณะแบบค่อยๆอิมอิมอิมเอ่อคล้ายๆแบบอิม improvise บทให้มันดู ค่อนข้างแบบเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะมาแล้วมันก็มา <laughs> แต่ก็ยังดูน่ากลัวอยู่ดีอะไรประมาณนั้น นะครับบทหลายๆอย่างถูกแก้ออกมาให้มันดู make sense มากขึ้น นะครับต้องเข้าใจว่าเกมมันออกตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วตลอดมาเนี่ย คือ ต้องบอกว่า The Last of Us เนี่ยเขา เล่าเรื่องโดยที่ต่อให้เขาเคารพต้นฉบับยังไงแต่เขาก็สามารถเล่าได้ดีแล้วก็สามารถแบบเพิ่มเติมในส่วนที่แบบเขาเรียกว่ามีการขัดเกลาในเรื่องในการเล่าอ่ะค่อนข้างดีกว่าในต้นฉบับของในเกมสำหรับผมอะผมว่าผมว่าสำหรับผมนะผมว่ามันดีกว่าในเกม นะครับโดยเฉพาะเหตุผลตอนแรกที่เราต้องออกไปตามหาทอมมี่ฉากที่เราต้องเรดิโอคุยกับทอมมี่ทอมมี่ไม่ตอบเรดิโอ ไม่ตอบวิทยุก็คือหายไปเลยอะไรประมาณนั้น คือตอนแรกอ่ะ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าไงโจเอลกับเทสไปออกไปตามหาแบตเตอรี่อะไรเงี้ยแล้วก็ จับพลัดจับผลูไปเจอกับแอลลี่เนื้อเรื่องจะมีอยู่แค่นั้นแต่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันมันไม่ได้มีฉากนี้หลายๆฉากถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อเพิ่มความละเอียดให้ให้ให้กับตัวซีรีส์ให้มันดูสมจริงมากขึ้น จะบอกว่า The Last of Us เนี่ยเป็น TV Series ที่ เขาเรียกว่าไงนะไม่ได้เหมือนต้นฉบับจนเกินไปแต่ถูกเพิ่มเติมแต่งมาจนบริบทของมันดู ทำให้เราดูอินกับเนื้อเรื่องได้ไม่ยากนะครับแล้วก็ ทำให้แบบแฟนเกมเนี่ยรู้สึกว่าเออทำไมอย่างนั้นอย่างนี้วะแต่พอเรามาดูซีรีส์เอ้ยมีฉากนี้ด้วยว่ะอะไรเงี้ย ยิ่งฉากใน อี พี สองผมเห็นตอนที่ มันเป็นฉากประเทศในอินโดอินอินโดนีเซียนะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการแพร่ระบาดมันก็มีการเล่าเรื่องเออ เล่าเรื่องของคุณคุณคุณป้ารัตนาที่แบบ เป็น นัก เชื้อราวิทยาอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็แบบ พูดถึงสถานการณ์จุดเริ่มต้นอะไรเงี้ยเฮ้ย เขาเล่าดีตั้งแต่เปิดโจหัวเรื่องแล้วว่าเกี่ยวกับเชื้อราเนี่ย มัน มันถูก เติม มันถูกเติมเต็มทำให้จักรวาลของ The Last of Us เนี่ยมันดูบทมันดูสมบูรณ์ขึ้นมันดูดีขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมอึ้งใน อี พี ที่สองเนี่ยผมอึ้งกับสิ่งที่ มันนำเสนอเชื้อรา ในรูปแบบใหม่ คือในเกมไม่มีนะครับไอการที่แบบ เหมือนกับการเชื่อม เชื่อมโยงเชื้อราเป็นเป็นเป็นเครือข่ายเดียวกันแล้วแบบสามารถแบบ ดึงเข้าหากันได้หรือว่าสื่อสารเข้าหากันได้ ในเกมเหมือนจะไม่มีอย่างนั้นนะผมรู้สึกแบบภาพที่เห็นนี่คือแบบ โหมันตีความใหม่ว่ะอะไรเงี้ย คือ ตอนที่แบบว่า มันมีฉากหนึ่งที่ อันนี้จะเป็นตอนในท้ายของตอนที่สองแล้วครับเท็ดเอาปืนไปยิง ตัว runner คนหนึ่งที่ตุ้มแล้วก็ โจเอลเคยพูดว่าพวกเชื้อราเนี่ยมันอยู่ทุกที่ หรือส่วนมากจะอยู่ใต้ดิน แล้วมันมีเชื้อราหนวดอันนึงงอกขึ้นมาครับ ไปสัมผัสกับ runner แล้วก็เรียกพวกทั้งหมดมาอะไรเงี้ยเหมือนมันมันมันเป็นเป็นแบบ <coughs> เหมือนที่ โจเอลพูดว่ามันเป็นเป็นมันมันเป็นเหมือนสายเคเบิลที่เชื่อมโยงเข้าหากันอะไรประมาณนั้น นะครับ ก็ ผมบอกเลยว่า ก็อึ้งเหมือนกัน ไม่คิดว่า คนเขียนบทจะทำได้แบบ เขาจะแก้บทเป็นแบบนี้นะครับ ทำให้ตัว clicker หรือว่าตัวแบบพวก runner ที่ พวกติดเชื้อทั้งหลายเนี่ย <coughs> จะมีความโหดแล้วก็ มีการแบบสัญชาตญาณในการไล่ล่าที่ค่อนข้างสูง มีการไล่ล่าแบบเป็นฝูงเป็นกลุ่มอะไรเงี้ย เชื่อมันทำให้เราดูแบบโอ้ตึงจัดเลย <laughs> ในเกมนี้ก็ตึงแล้วนะ โอ้ในในหนังซีรีส์นี้มันจะรอดกันไหมวะเนี่ย แต่เขาก็คง เล่าใน base พื้นฐานของ ของตัวเกมเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ถูกเพิ่มเติมแต่งเข้ามาทำให้โลกมันสมบูรณ์ขึ้นอย่างอย่างที่ผมบอกไป แล้วมันมีฉากหนึ่งนะฮะ หลายๆฉากที่มันถูกเพิ่มเข้ามาแล้วทำให้ ผมเชื่อว่ามันจะมีผลกระทบกับตอนในซีซั่นในซีซั่นสองหรือว่า part สองนะครับ ก็คือฉากที่โจเอลต่อยยามคนหนึ่งจนตายก็คือ ตอนจบซีซั่นหนึ่งมันจะมีฉากหนึ่งที่มันเห็นยามคนหนึ่งมันจะยืนมันมันก็จะยืนเยี่ยวอยู่แล้วแบบ เอ้ยเหี้ยแบบกำลังแบบ กำลังลาดตระเวนอยู่อะแล้วโจมันก็ไปหันไปเจอพอดีแล้วแบบ ไอ้ยามนั้นมันก็เอาปืนจ่อแล้วก็คิดว่าแบบ ฉากในภาพที่แบบ ตอนที่ซาร่าตายแม่งลบผุดเข้ามาในหัวโจมันก็เลยพุ่งพุ่งแบบ พุ่งตัวเข้าไปแบบจัดการยามคนนั้นทั้งทั้งที่ยามคนนั้นมันก็เป็นแบบ เหมือนไม่เชิงว่าเพื่อนนะอาจจะเป็นคนรู้จักคนสนิทอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันมันมันไม่จำเป็นต้องลงมือแรงขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ย อันนี้มันจะนำไปสู่ เหตุการณ์ใน part สองถามว่านำไปสู่เหตุการณ์ยังไงคือ ผมมองในลักษณะของ ของแบบจิตวิทยาของมนุษย์นะครับ คือ part สองเนี่ยเอลลี่เนี่ยเป็นคนที่แสดงออกด้วยความรุนแรงอยู่ตลอดเวลา ซึ่งแน่นอนว่าผู้ปกครองที่คนที่เป็นเหมือนผู้ผู้ผู้ปกครองหรือว่าเป็นพ่อจริงๆเนี่ยหรือเขารู้สึกมีครอบครัวจริงก็คือคนแรกเนี่ยก็คือโจเอลนะครับ ก่อนหน้านี้นับไหมไม่น่าจะนับนะใน Left Behind ก็คนนั้นก็จะเป็นจะเป็นเหมือนคนรักแรกของเอลของเอลลี่เลยประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นผู้ปกครองเป็นเหมือนพ่อแท้ๆก็คงจะเป็นโจนี่แหละ เขาก็เลยถูกปลูกฝังความรุนแรงมาตั้งแต่เด็กคือในเกมมันมันมันไม่ได้เล่านะครับ แต่ในทีวีทีวีซีรีส์เนี่ยมันเล่าแล้วก็ผมคิดว่าเขาจะผมคิดว่าตัวละครอ่ะมันจะเริ่มมีเหตุและผล มันจะมีแรงของการกระทำที่ส่งผลให้กับ ปลูกฝังให้กับแอลลี่ ในต่อไปใน part two อะไรเงี้ยผมผมรู้สึกเลยว่าการตัดสินใจด้วยความรุนแรงแล้วก็ เอ่อเด็กเนี่ย ถูกซึมซับพฤติกรรมจากคนที่ อยู่รอบตัวเขาเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เขาเป็นเหมือนใน part two ที่เขา ที่จิตใจเขาเต็มไปด้วยความแค้นนะครับผมคิดผมคิดว่าอย่างนั้น คือมันปูเรื่องให้ค่อนข้างดีดีขึ้นกว่าเดิมเรื่องดีขึ้นสมเหตุสมผลขึ้น โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ย <coughs> โดยส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยถ้าจะให้คะแนนนะครับ ผมถ้าจะให้คะแนนหรือว่าชมข้อดีนะครับ เอ่อขอพูดขอ <coughs> ขอพูดถึงข้อเสียแล้วกันเพราะว่าผมผมอัดสดแล้วผม <coughs> ไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อคลิปนะครับ ถ้าพูดถึงข้อเสียเนี่ยผมไม่ค่อยชอบงาน post-production เท่าไหร่ ภาพโทนภาพผมมันจะออกเหลืองๆเคยดูหนังเก่าๆไหมหนังปียุคสองพัน ผมเข้าใจว่า <coughs> ขออภัยนะครับ ผมเข้าใจว่า คือในยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคปีสองพันที่ถูกหยุดนิ่ง ก็คือแบบว่าตั้งแต่ยุคสองพันสามมาตั้งแต่เกิดเหตุอพอคาลิปส์ เชื้อราแบบ ระบาดอะไรเงี้ยก็ทำให้ผู้คน มันหยุดวิวัฒนาการณตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหมายถึงว่า ผมจะชอบธีมภาพที่มันเหมือนในเกมมากกว่า คือไม่ใช่แบบว่าภาพต้องเป็นแอนิเมชันนะครับแต่ผมชอบแบบโทนสีที่มันดูเข้มๆอึมครึมอึมครึมดูสีดูสีแบบเข้มๆดูจริงจังใช้โทนมืดๆอะไรเงี้ย ผมจะชอบแบบ ในภาคหนึ่งที่เขาเพิ่งทำออกมาขายครับมันเป็นภาคกึ่งๆกับรีเมคอะไรเงี้ย จะเรียกว่าภาคหนึ่งรีเมคก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าผมชอบโทนแบบนั้นมากกว่าการคุมโทนภาพแบบนั้น ส่วนอื่นก็ยังไม่มีข้อเสียให้ผมติอะไรทั้งนั้นนะครับโดยรวมดูแล้ว ก็มีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ซ้ำซากกับในเกม เหมือนที่ผมดูหนังเรื่อง Silent Hill ที่เขาเอา เกมเกมที่มาจากหนังแล้ว แล้วเขาเอาออกเขาเอามาทำใหม่เนี่ยเป็นเวอร์เป็นเวอร์ชันหนังเนี่ย คือหนังจากเกมเรื่องนั้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันเคารพต้นฉบับกันไปจนมันไม่มีอะไรใหม่เลยแต่ The Last of Us เนี่ยให้ประสบการณ์ใหม่ในการรับชม ซึ่งผมก็ต้องขอชมตรงนี้จริงๆนะครับคือ ถือว่าผู้กำกับเนี่ยเรียกว่ามาได้ถูกทางจริงๆนะครับ สำหรับผมถ้าให้คะแนนเนี่ย เอ่อในงานตรงนี้เนี่ยผมอาจจะให้อยู่ที่เข้า เก้าจุดห้า คะแนน อย่างที่ผมบอกไปผมชอบการคุมโทนที่ดูเข้มๆแล้วก็ ชอบภาพ ภาพงาน production บางอย่างที่ที่อยากให้มันแบบ คิดว่าอยากให้มันทำทำได้ดีกว่านี้คิดว่าอย่างนั้นนะครับ รู้สึกว่ายังมีบางอย่างขัดใจอยู่บ้างแต่เป็นเป็นเรื่องแค่เพียงนิดเดียวแต่เรื่องของบทเนี่ย เขาค่อนข้างเล่าได้แข็งแรงมากๆแล้วผมก็บอกเลยว่าใครที่ยังไม่เคยดูนะฮะ แนะนำว่า แนะนำว่าเล่นเกมก่อนก็ได้ จะรู้ว่าจะดูซีรีส์ให้จบก่อนก็ได้ แล้วก็เราค่อยไปเล่นเกมก็ได้นะครับ แต่ว่าเกมมันจะเล่ารวบรัดหน่อย แต่ซีรีส์จะเล่ายาวหน่อยนะครับ ยิ่ง part ต่อไปเป็นยิ่งตอนต่อไปเป็นเรื่องของบิลลี่ ผมบอกเลยว่าน่าจะสนุกนะครับ ยังไงก็ รอติดตาม part สอง นะครับตอนซีรีส์ทีวี <laughs> ซีรีส์ตอนที่สามนะครับ ซึ่งจะออกอาทิตย์หน้านะครับณวันนี้ที่ผมทำอัดคลิปอยู่ก็คือ ตอนนี้มันออกมาได้สองตอนแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบการรีวิวแล้วนะครับเพราะผมผมเป็นคนรีวิวไม่ค่อยบ่อยนะครับ ถ้ารีวิวแบบพวกหนังซีรีส์เนี่ยผมรีวิวแต่พวกเกมนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามีโอกาสผมจะหาหนังที่ผมชอบมาหนังหรือว่าซีรีส์ที่ผมชอบมาพูดคุยกันอีก นะครับ จริงๆว่าจะพูดตอนแรกกะว่าจะรอให้มันจบก่อนแล้วค่อยมาพูด แต่ดูแล้วชอบจริงๆ ชอบหลายๆบริบทเลยในในในการนำเสนอของ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับ บทบาทนักแสดงก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมจริง นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อยากให้ทุกคนไปลองเสพและลองติดตามในเรื่องนะครับ ไม่ว่าในเรื่องตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบ ความสัมพันธ์การเอาตัวรอดแค่นั้นแต่หลังๆเนี่ยมันมีเรื่องของ แฝงในเรื่องของปรัชญาความคิด แล้วก็ในเรื่องของ อะไรหลายๆอย่างที่มันแฝงเข้ามาผมผมเชื่อเถอะว่ามันมันไม่ได้ มันให้ได้มากกว่าหนังและภาพยนตร์ทั่วไปที่ผมเคยรับชมมาอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับ คลิปรีวิวนี้ต้องขอจบแล้วก็ขอลาไปก่อนขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมสวัสดีทุกคนครับ